สุข ท่านกรุณา ท่านมาเพราะท่านปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์คนทะเลาะกันคนขัดแย้งกันจะมีความสุขได้ยังไง ท่านมุทิตา ท่านยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และท่านอุเบกขา ท่านวางเฉยทำใจให้เป็นกลาง หากท่านไม่สามารถไกล่เกลี่ยเขาคุยกันได้ ท่านต้องอุเบกขานะคะ อย่าไปดึงดันเนาะ วางใจให้เป็นกลางไว้ ทุกข์ของเขา กรรมของเขาไม่ใช่กรรมของท่านนะคะ เวลาไกล่เกลี่ยนี่เขาบอกเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นและประโยชน์สุขของท่านด้วยนะ ไม่ใช่ประโยชน์สุขของผู้อื่นตลอด ท่านคะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่ดีต้องไม่มีอคติ อคติสี่คือความไม่เที่ยงธรรม ท่านต้องไม่มีอคติสี่ bias นะคะ ไม่ใช่แต่ท่านนะ คนในกระบวนการยุติธรรมกระแสหลักผู้พิพากษาเขายึดหลักเลยค่ะ ปราศจากอคติสี่ ฟังโดยเฉพาะคดีอาญาฟังโดยปราศจากสิ้นสงสัยนะคะ เพราะการปล่อยคนผิดสิบคนดีกว่าเอาคนบริสุทธิ์หนึ่งคนไปลงโทษใช่ไหมคะ แล้วเขาสิ้นความสงสัยแล้วเขาใช้หลักอคติสี่ท่านก็เช่นเดียวกัน ฉันทาคติท่านต้องไม่ละเอียงลำเอียงเพราะท่านไปชอบพอฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด โทสาคติท่านไกล่เกลี่ยแล้วท่านอย่าอารมณ์เสียนะคะ ท่านโกรธท่านชิงชังท่านหมั่นไส้จังเลยอาจารย์นี่เราถอนตัวเลยนะคะ เพราะไกล่เกลี่ยไปภาษากายมันจะออกนะคะ ว่าหืมรำคาญจริงๆนี่นิสัยอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่เอานะคะ โทสานะคะ โมหคติอย่าลำเอียงเพราะความเขลาความเขลาคือความไม่รู้นะคะ ภยาคติอย่าลำเอียงเพราะความกลัว ถ้าเกรงใจฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเขายิ่งใหญ่หรือมีบุญคุณกับท่านถอนตัวทันทีค่ะ ไม่ทำหน้าที่นะคะ ค่ะ คุณลักษณะที่ดีทั่วไป attitude ทัศนคติท่านต้องดีนะคะ กับกระบวนการไกล่เกลี่ย ท่านต้องรู้ว่าเออกระบวนการนี้มันดีนะ มันทำให้คนไม่ต้องไปศาลนะ ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้องผิดใจกันครอบครัวพี่น้องไม่ต้องไปทะเลาะกันกลางศาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านรักษาความลับเป็น ท่านสามารถในทักษะในการสื่อสารท่านเรียนมาแล้วนะคะ สี่วันที่ผ่านมาการพูดการฟัง active listening การใช้คำถามไปเปิดไปปิดการทวนความ โอ้ยเก่งมากเลย เทคนิคทักษะเครื่องมือพราวมาก เรียนมาแล้ว สี่วัน เดี๋ยววันนี้เอามาใช้นะคะ เดี๋ยวมาใช้ในการฝึก สิ่งที่ท่านไม่ควรทำคือไม่จริงใจกับคู่กรณี อย่าไปพูดกดดันให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดรู้สึกว่าเสียเปรียบหรือได้เปรียบนะคะ อย่าไปข่มขู่เขา อย่าไปตำหนิต่อว่าคู่กรณีก็หมดกำลังใจแสดงความรู้สึกไม่เอื้ออาทรทั้งสองฝ่ายนั่งแบบชิวๆเซ็งๆคุยกันจบไปยังเราจะได้รับพันหนึ่งกลับบ้าน อย่างนี้ไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ ทุกข์ของเขาแล้วมันกลายเป็นทุกข์ของเรา อาจารย์จะพักเบรก แต่ว่าตอนนี้เบรกยังไม่ได้ อาจารย์ขออนุญาตอย่างนี้นะคะ เวลามันไม่พอปกติแล้วจะเบรกให้แล้วก็มาคุยถึงขั้นตอน เอ่อ เมื่อสักครู่นี้ท่านได้รับเอกสารแจกแล้วใช่ไหมคะ เปิดเอกสารแจกของอาจารย์นะคะ มูลนิธิอาจารย์ก็ทำมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เดี๋ยวอาจารย์จะบรรยายเร็วๆตามเอกสารฉบับนี้เลยนะ เพราะเอกสารฉบับนี้เดี๋ยวท่านต้องใช้ฝึก เดี๋ยวท่านไปพักเบรก แล้วก็เวลาเข้ากลุ่มท่านต้องถือเอกสารนี้ไปนะคะ เอาเริ่มนี้นะคะ เอกสารอันนี้เนี่ยมันจะประกอบด้วยชุดที่หนึ่งเป็นใบความรู้ ท่านเปิดเลยหน้าหนึ่งถึงสาม ใบความรู้ห้าขั้นตอนเนี่ยอาจารย์สกัดมาจากกฎหมายฉบับนี้ เอ่อเอกสารชุดที่สองท่านจะได้กรณีศึกษาสองเรื่อง แต่เรื่องที่ท่านได้ท่านจะได้แค่ข้อมูลทั่วไปนะ บทเฉพาะตัวเดี๋ยวอาจารย์วิทยากรกระบวนการไปแจกให้ท่านนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องทำให้เสียทรัพย์ เรื่องที่สองอาญา แพ่งจะเป็นเรื่องมรดก ซึ่งความเรื่องมรดกมันจะยากหน่อย เพราะฉะนั้นเช้านี้อาจารย์ขอสลับเอามรดกขึ้นมาฝึกนะคะ ท่านวิทยากรกระบวนการคะ เพราะเช้าเราจะมีเวลาฝึกถึงสองชั่วโมง เพราะบ่ายเราชั่วโมงเดียวค่อยไปฝึกอาญานะคะ เพราะอาญามันจะง่ายกว่า มรดกลูกเจ็ดคนแล้วแม่อีกหนึ่ง เดี๋ยวท่านดูเถอะค่ะ สนุกมากนะคะ เอกสารที่สี่อาจารย์ให้ท่าน เออ เอกสารที่สามคือบันทึกข้อตกลง อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันเนี้ยนะคะ มันจะมีบันทึกข้อตกลง เดี๋ยวท่านดูในนี้เนาะ และถ้าจะเลื่อนอาจารย์ก็ให้ตัวอย่างนะคะ แบบฟอร์มนะคะ ที่จะเลื่อนหรือจะยกเลิก และที่สำคัญอาจจะแปลกนิดนึง อาจารย์มีบทของผู้สังเกตการณ์ให้ท่านสุดท้ายมีสามข้อ ท่านมาเอาอาจารย์เนี่ยเราไปไกล่เกลี่ยจริงๆมันจะมีผู้สังเกตการณ์ไม่มีนะคะ ว่าอาจารย์มาฝึกทำไม ก็อาจารย์ไม่รู้จะทำไงให้ทุกท่านได้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะ อาจารย์ก็ฝึกให้ท่านเป็นผู้ไกล่เกลี่ยทีละสามคน แล้วก็มีผู้สังเกตการณ์ก็คือผู้ไกล่เกลี่ยเงา เพราะคุณต้องสังเกตผู้ไกล่เกลี่ยใช่ไหมคะ ถ้ากับคุณก็เรียนไปในตัว แล้วผู้ที่สวมบทบาทอื่นๆ คุณก็เรียนไปด้วย เดี๋ยวพอรอบสองอาจารย์หมุนฟับเลยนะคะ สิบคน หมุนสองรอบก็ได้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยครบ เดี๋ยวไปหมุนกันนะคะ โอเคเนาะ ไม่รู้จะฝึกท่านยังไงนะ การไกล่เกลี่ยเป็นทั้งศาสตร์และศิลปะ ถามว่าศิลปะแน่นอนค่ะ ศิลปะเนี่ยต้องใช้ทั้งหลักการไกล่เกลี่ยหลักจิตวิทยาหลักการเจรจาต่อรอง วาทศิลป์ในการเจรจามันจะแตกต่างกันไปตามรูปเรื่อง อาจารย์ไม่สามารถที่จะบอกท่านว่าถ้าเรื่องมรดกให้พูดแบบนี้ ถ้าเรื่องอาญาให้พูดอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ รูปเรื่องนะคะ ปัจจัยรวมทั้งนิสัยใจคอของผู้พิพาท เดี๋ยววันนี้นะพอเสร็จแล้วบ่ายสองโมงตรง อาจารย์ให้ทุกท่านที่แต่ละกลุ่มเนี่ยขึ้นมาพูดกลุ่มละหนึ่งเรื่อง มาพูดอะไรคะ มาอ่านบันทึกข้อตกลงให้เพื่อนๆฟัง นะคะ แล้วเดี๋ยวท่านจะมหัศจรรย์บอกโอ้ ทำไมเรื่องก็เหมือนกันไอ้ตกลงไม่เหมือนค่ะ ก็ไม่เหมือนไงคะ บางคนบอกอาจารย์ทำธงมาให้ดูหน่อย บอกธงทำไม่ได้แล้วค่ะ ไม่มีธงนะคะ การไกล่เกลี่ยศาสตร์และศิลปะมันเอาขอ ก็เป็นศาสนาและศิลปะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีธงมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ท่านนี้ท่านบอกเอ๊ะบันทึกข้อตกลงเราจะเขียนยังไง อาจารย์ก็ก็ก็จะสอนนะคะ แต่ว่าในนี้เนี่ยในหนังสือเนี่ยอาจารย์มีตัวอย่างเขียนบันทึกข้อตกลงไว้ ซึ่งง่ายง่ายท่านอ่านแล้วจะบอกโอ้เขียนอย่างนี้เองมันชิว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 เขียนอย่างนี้ คู่กรณีตกลงกันได้โดยหนึ่งสองสามสี่แต่เดี๋ยววิทยากรกระบวนการจะช่วยตบให้เข้าที่นะคะ ไม่ต้องเขียนแบบสัญญาประนีประนอมนะไม่ต้องนะ เราไม่ใช่นักกฎหมายไม่ใช่คนไม่ใช่ทนายความเพราะเขียนนั้นมันยากกรณีสัญญาประนีประนอมไม่ติดใจเอาความทั้งแพ่งอาญาอาจารย์ค้ำขำพอติดใจก็เอาไม่ได้ละนะคะมันจบไปแล้วนี่ค่าธรรมเนียมและค่าทนายเป็นพับอาจารย์บอกก็พับไปเลยนะมันมีซะเมื่อไหร่ล่ะไม่มีทั้งค่าสบายค่าทนาย